สวัสดีค่ะท่านผู้ชมใกล้ปีใหม่เข้ามาแล้วนะเจ้าค่ะ <laughs> ตอนนี้ MadamPam แต่งเป็นอะไรทายซิกินนารีหรือกินนอนหรือกินแล้วน่าจะกินอิ่มแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาแต่งชุดนางในวรรณคดีไทยนะคะไปรำกันค่ะมโนราบูชายันและพร้อมกับรีวิวนี่เลยค่ะผลิตภัณฑ์จากจีนใช้แล้วมันจะแพ้ไหมห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเนี่ยถูกไปหรือเปล่าแต่หน้าอย่างเงี้ยแต่งกับอันนี้แต่งอย่างไรไม่ให้แพ้เดี๋ยวไปดูกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะหลายคนก็สงสัยว่า MadamPam ขาเครื่องสำอางจีนทั้งหลายทั้งปวงที่ราคา หกสิบเจ็ดสิบ บาท MadamPam กล้าใช้ไหมวันนี้เรามาใช้นี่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 อันนี้นะคะสั่งมาจากในเว็บไซต์แล้วก็สั่งมาจากใน Facebook ราคา ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ไม่ถึงร้อยนะคะเริ่มแต่งกันเลยแล้วกันนะคะว่าจะทำอย่างไรไม่ให้แพ้เพราะว่าเอาตรงๆนะมีคนถามแพมเยอะว่าเราจะสามารถใช้อย่างไรไม่ให้แพ้นะคะวิธีที่ดีที่สุดค่ะใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งเลยอ๋อไม่ใช่ <laughs> อาติดสกอตเทปตาสองชั้นไปก่อนนะคะเรามาในลุคของกินรีแล้วตอนนี้เราอยู่กันในป่าหิมพานต์ <laughs> ไม่ใช่เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะแต่งหน้าอย่างไรนะคะมาในลุคของนางในวรรณคดีนะคะนางในวรรณคดีคืออะไรคะอ๋อถูกคดีค่ะแจ้งความ <laughs> ยังไม่หลุดพ้นจากคดีค่ะใกล้ติดคุกแล้วนะคะเอาเป็นว่าติดสกอตเทปไปก่อนนะคะหนึ่งแพ็คสามร้อยบาทมีทั้งหมดห้าสิบชิ้นค่ะ พูดถึงคดีรถหัวเข้ามา เอาล่ะและสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ Eve นะคะทาบำรุงไปให้ทั่วใบหน้าและลำคอค่ะเพื่อที่ว่าจะไม่ให้แพ้วิธีที่จะไม่ให้แพ้คืออะไรคะเราต้องชนะค่ะเราต้องสู้ค่ะคันขนาดไหนเราก็ต้องทน <laughs> ไม่ใช่แล้วล่ะเอาเป็นว่าเราจะทาครีมบำรุงเพื่อเคลือบผิวก่อนหนึ่งชั้นและทารองพื้นที่เราใช้แล้วเราลงทุนนิดนึงว่ามันดีมันโอเคแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มาทาแป้งตามขั้นตอนไปอย่างนี้เราจะช่วยให้ไม่แพ้ได้นะคะอ้าวทาไปค่ะทาถูทาถูทาถูนะคะอ๋อนี่อีฟค่ะไม่ใช่ยาหม่องตาถ้วยทองค่ะอ่ะทาบำรุงใต้ดวงตาไปด้วยนะคะสำหรับใครที่ตาเหี่ยวแล้วก็ขาดความชุ่มชื้นนะคะ นี่เลยค่ะ อีฟ อีฟ อ่ะและการแต่งหน้าสำหรับวันนี้เนี่ย feel แบบว่านางรำธรรมดาทั่วไป เพราะว่าอะไรเราแต่งเป็นนางกินรีหรือนางมโนรานั่นเอง MadamPam เมื่อก่อนอยู่ช่องเจ็ดนะคะอยู่ช่องเจ็ดตรงไหนคะอยู่หน้าทีวีค่ะถามทำอะไรคะอ๋อนั่งดูพระสุทนมโนราค่ะ <laughs> ก็เลยอยากเป็นนางมโนราอ่าวันนี้เราเลือกใช้นะคะจิโนแมคเครนะคะเบอร์ศูนย์สามทาไปรอบใบหน้าเพราะว่าเรารู้สึกว่าเออมันแน่นดีแน่นแน่น MadamPam ขอแน่นแน่น <laughs> นี่หน้าเนี่ยไม่ได้ทำโบท็อกนะคะตอนนี้เนี่ยโบท็อกตายห่าหมดแล้ววันนี้เนี่ยแต่งหน้าหนาๆไปแล้วก็ไปหาหมอโทนี่แล้วให้หมอโทนี่เช็ด <laughs> น่าสงสารมากเลยแหละคนที่เช็ดหน้า MadamPam น่ะเพราะอะไรคะอ๋อ MadamPam คะจะมาฉีดหน้าขนาดนี้เนี่ยทามาโบกมาเพื่อ <laughs> ปกปิดค่ะนิดหนึ่งนะคะอ่ะการแต่งหน้าแบบนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้รำก็ได้ถือป้ายก็ได้ทำงานทำการอะไรก็ได้นะคะเอาเป็นว่าการแสดงการแสดงได้หมดเลยค่ะ อ่ะและหลังจากนั้นนะคะเรามาใช้ Catrice หรือ Catrice Catrice เออช่างแม่งมันอะ Catrice แปลว่าแมวรวยนะคะอ่ะทาไปตรงกลางหน้าเพื่อที่ว่าให้มีมิติมากยิ่งขึ้นแล้วก็สว่างมากยิ่งขึ้นเพราะว่าช่วงนี้เนี่ย MadamPam ค่อนข้างอดนอนนะคะเพราะอะไรคะคุณวิทย์กวนเหรอคะอ๋อเปล่าค่ะถั่วดำอ้วกค่ะ <laughs> อีถั่วดำอ้วกใส่หัวค่ะก็เลยตื่นมาเช็ดอ้วกแมวนะคะอ่ะกดกดกดไปด้วยพับของจานฟลุกนะคะถามว่าทำไมเราถึงต้องใช้แบบว่าของแพงๆเลยล่ะคะ MadamPam ขาใช้อะไรที่ไม่แพ้ค่ะใช้อะไรก็ได้นะคะเพื่อที่อะไรคะเคลือบผิวก่อนหนึ่งชั้นนะคะเราจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยไม่คันหน้าแล้วก็ทำให้หน้าเราเนี่ยสวยสดใสนะคะอ่ะกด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 ไปค่ะกดไปค่ะเพราะอะไรคะเราเป็นคนที่ชอบแต่งหน้าไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองนะคะทาไปเลยค่ะอ่านางลงนางลำเอาแต่หน้าก่อนตัวค่อยทาค่อยว่ากันนะคะกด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 ไปค่ะ วันนี้ใช้ของถูกเลยแล้วกันเพราะอะไรไม่แพ้นะคะเราจะใช้แป้งอีเวอรี่ดีหรือว่าจะใช้แป้งพิตตี้เกิลดีอะ อืมเอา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 เป็นอีเวอรี่ก็ได้นะคะอีเวอรี่นะคะวันนี้นะคะเรามาใช้เบอร์นี้เลยค่ะเบอร์เหลืองๆหน่อยนะคะก็คือ บี สอง นะคะตลับม่วงอะกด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 ไปนะคะข้างแก้มค่ะสีมันจะค่อนข้างเข้มเข้มเหลืองๆนิดนึงนะคะอ่ะกดไปค่ะกดไปนะคะน่าจะได้ไม่ด่างค่ะน่าจะได้สวยทนทั้งวันอ่ะกดไปค่ะแต่งไปก่อนค่ะเดี๋ยวอ่อนเองค่ะอ่ะและหลังจากนั้นถามว่าใช้อะไรคะเอาบูเต้ค่ะบูเต้บูเต้บูเต้ทาเป็นไฮไลท์หน้าเราจะได้ไม่ดำนะคะเพราะถ้าหน้าใหญ่เป็นดานเฉียงวัดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ใช้สีอ่อนนะคะ ปัดไปนิดนึงนะคะ เอาสีเข้มทากรอบหน้า แล้วเราค่อยลง shading หน้าไหม้อีกทีนึงนะคะ ถ้าหน้าไม่ไหม้เนี่ย <laughs> ถึงจะสบายใจนะคะ เอากดกดกดไปค่ะ แต่งไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเครื่องเราแน่นมาก เพราะว่าอะไรต้องรีบทำลุคนี้เนี่ยซื้อดอกไม้มาจากปากคลองตลาด ไปเดินปากคลองตลาดมา พี่เขาให้มะนาว ให้ดอกไม้ ให้นู่นให้นี่ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาดูคลิปกันนะคะ ว่า MadamPam จะสวยขนาดไหนนะคะ ในคลิปของการไปเที่ยวตลาดนะคะ ไม่รู้อันไหนจะตัดต่อลงก่อนนะคะ ทาไปให้แน่นเลยนะคะ รอบดวงตาด้วย แล้วถามว่าเครื่องสำอางถูกขนาดนี้ MadamPam กล้าใช้เหรอคะ <laughs> กล้าสิคะเอาละค่ะและหลังจากนั้นนะคะ เรามาใช้แปรงขนขโมยช้างแมมมอสนะคะหกชิ้นเก้าร้อยบาทนะคะ ซึ่งถามว่าทำแล้วสวยไหมสวยค่ะ เพราะว่าอะไรคะบางคนบอกว่าโอ้ยใช้แปรงนู้นแปรงนี้ระบาดหน้าค่ะ ไม่ happy เลยค่ะ MadamPam ขาทำยังไงดีคะแล้วแต่เวรแล้วแต่กรรมนะคะ ถ้าเจอของดีก็ดีไปนะคะ ถ้าเจอของเหี้ยก็เหี้ยไปนะคะอ่ะแต้มค่ะ แต้มไฮไลท์ไปค่ะ วันนี้ เราใช้ของราคาถูกเช่นเดียวกันนะคะ แป้งนี้มันชื่อว่าอะไรนะเซนโดรินะคะ ซื้อมาในราคา หกสิบ บาท เราซื้อมาจากประตูน้ำหรือว่าอะไรแล้ววะเออซื้อมาจากสำเพ็งเราใช้ของถูกไปเลยนะคะ แต่ในกรณีที่เราแพ้หรือมีปัญหาของผิวพรรณทั้งหลายทั้งปวงขึ้นเป็นผดผดผื่นผื่นเวลาแต่งหน้าแบบว่าแพ้อะไรอย่างเงี้ยบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องทาครีมตัวไหนก็ได้ที่คุณจะไม่แพ้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการเคลือบผิวไว้ก่อนเนี่ยมันช่วยได้นะคะ วันก่อนเนี่ยเราเคยเอาผลิตภัณฑ์ที่กันสิวมาให้นะคะ รักษาสิวก็คือผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าทาเร นะคะ กลับไปดูนะคะ แต่งหน้ายังไงไม่ให้เป็นสิวนะคะ เรากลับไปดูดูนะคะ จะช่วยได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ยาที่ชื่อว่าเซปทิซินนะคะ ก็คือยาแก้แพ้ผดผื่นคันนั่นเองนะคะ แต่ถ้าคันกีอยากมีผัวเนี่ยช่วยไม่ได้นะคะอ่ะและหลังจากนั้นนะคะเราก็มาใช้ Benefit ถาดนี้นะคะ เราต้องใช้ให้คุ้มค่ะ เพราะว่าใช้ตั้งนานแล้วก็ยังไม่หมด เพราะอะไรคะ ตอนนี้เนี่ยก็สำอางเนี่ยเยอะมาก เยอะแบบว่าใช้ยันลูกบวชก็ยังไม่หมด เพราะว่าอะไรคะ ไม่ยังไม่มีลูกเลย ลูกยังไม่ทันได้คลอดเลยตอนนี้เนี่ย <laughs> ลูกบวชก็ใช้ไม่หมดจริงๆ เพราะว่าซื้อเครื่องสำอางมาเยอะมากเพราะว่าหลายคนบอกว่าเฮ้ย MadamPam คะเอานั่นมารีวิวหน่อยค่ะเอานี่มารีวิวหน่อยค่ะอันไหนดีอันไหนด้อยอันไหนโอเค จัดมาเลยค่ะแม่ขา อ่านี่เห็นไหมอ่ะแล้วหลายคนก็บอกว่าแต่งหน้าเหมือนกันทุกคลิปเลย แต่ของที่ใช้บางทีมก็ไม่เหมือนกันนะคะ คุณขา เราก็ต้องแบบว่าเฮ้ยมีแววแบบว่า เออวันนี้อยากสวยบ้างอยากบางทีก็อยากเป็นเด็กบ้าง บางทีก็อยากเป็นคนแก่บ้าง บางทีก็อยากแกล้งกันบ่อยนะคะ เพราะว่าอะไรคะเราทำทุกคลิปบางทีเนี่ยกูก็โง่หัวสมองตันนะคะ เอาเป็นว่าเรามารีวิวผลิตภัณฑ์ว่าเออมันเนื้อมันเนียนมันดีมันอะไรยังไงอย่างนี้ดีกว่าไหมอะไรอย่างนี้นะคะ เข้ามาดูนิดนึงก็ได้นะคะ แล้วบอกว่าสอนเหมือนเดิมตลอดเลยโหอีห่า <laughs> เฉดแรกที่ซื้อมาในราคา เก้าสิบเก้า บาท ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ เก้าสิบเก้า บาท รวมค่าส่ง เราจะบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ย มันก็เป็นปัดแก้ม ปัดแก้มแบบสีแบบชมพู ส้ม พีช แล้วก็ทองนะคะ ดังนั้นวันนี้เนี่ยเราจะแต่งโทนส้มทองนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันนิดนึงว่ามันเกาะดีไหม ใช้ได้ในระดับหนึ่งเลย แต่ผสมแป้งค่อนข้างเยอะนะคะ ต้องทาหลายทีกว่าจะติดนะคะอ่ะเรามาลองกับแปรงขนธรรมชาติแมมมอสเลยค่ะ ยิ้มค่ะ แล้วก็ปัดไปที่โหนกแก้มค่ะ เออปัดแล้วสวยเป็นธรรมชาติ สวยชาตินี้ยันชาติหน้า <laughs> อย่านะคะ อย่านะคะ ได้อยู่นะ เก้าสิบเก้า บาทก็สวยอยู่ และหลังจากนั้นค่ะ เราจะใช้สีทองที่มันมี shimmer เนี่ยอันนี้เนี่ยอ่ะปัดไป ธรรมดาเนี่ยแต่งหน้าเนี่ยเขาไม่ให้หยีหน้านะคะเดี๋ยวหน้าเหี่ยวกว่าเดิมนะคะ แต่บังเอิญว่าตอนนี้เนี่ยโบท็อกตายหมดแล้วนะคะ แต่งหน้าเสร็จไปกินหมูกระทะก็ไม่ได้นะคะ อย่านะคะ อย่านะคะโบท็อกตายนะคะ <laughs> การทำโบท็อกแล้วอย่าไปอยู่ใกล้ความร้อนนะคะ เออถามว่าสวยไหมสวยดีนะ เออใช้ได้ใช้ได้ สวยอยู่ แต่ไม่รู้ติดทนหรือเปล่า แต่งหน้าเสร็จเดี๋ยวต้องฟาดซ้ำอีกทีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ อ่ะดูเออได้อยู่ หลายคนก็บอก MadamPam เนี่ยแต่งหน้าเหมือนเดิมตลอดเลย รู้ดีดูสามคลิปรู้เรื่องโอ้โห อ่ะแล้วเราจะมารีวิวกันนี่อันนี้ซื้อมาหกสิบบาท แข่งกัน F กับตายโหง ตอนแปดโมงเช้าถามว่าทำไมคะ MadamPam ยังไม่ได้นอนค่ะ แข่งกัน F ค่ะหกสิบบาทค่ะ มาจากจีนเลยนะคะ ภาษาจีนค่ะเขาบอกว่า โอ้โห ทากันให้ตาบอดกันไปเลยค่ะ แม่สีหลากสีหลากหลายมากเอาดูซิเหลืองมันจะเหลืองขนาดไหน โอ้เหลืองมันขี้เลยเอาม่วงล่ะ อ่าก็ม่วงเหมือนโดนตีมันเลยค่ะอ่ะส้มก็ส้มให้สุดเลยนะคะโอ้สีสดอยู่นะคะ คุณขาอ่ะและที่สำคัญอ่ะดูส้ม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 รอดไหมส้มรอดไหมเออรอด ส้มสะท้อนแสงแต่งงานปาร์ตี้ได้นะคะสำหรับถาดนี้ก็หกสิบบาทก็ถามว่าได้อยู่นะได้โอเคได้อยู่ได้อยู่เท่ากับว่าเกือบสวย <laughs> อ่ะแล้วดูตัวนี้ซิเขาบอกว่าเป็นเนื้อครีม เขาบอกว่าอะไรเนี่ยหน้าหน้าปกเขาเขียนว่า อ๋ออ่านตั้งนานอ่านไม่ออกอ่านตีลังกา โคโค่วีนัสสามสิบห้า Pan E Eyeshadow Palette <laughs> อ่ะลองดูสิเฮ้ยอันนี้สีแน่นกว่าเจ็ดสิบห้าบาท <laughs> เจ็ดสิบห้าบาทแต่สีแน่นกว่าคือ นะคะโอ้สีตัวนี้แน่นกว่า F มาเอามาลองเล่นถ้าแพ้ก็ได้ไปด่าที่เพจเขานะคะอ่ะและเพื่อความคงทนนะคะเราก็มาใช้คอนซีลเลอร์นะคะอ่ะทาไปที่เปลือกตานิดนึงแล้วหลายคนถามว่า MadamPam คะทำไม MadamPam เนี่ยแต่งหน้าแน่นทุกคลิปเลยคะก็เราชอบแน่นๆเรามีความสุขกับการแต่งหน้าแน่นๆนะคะแล้วหลายคนก็จะมาถามอีกว่า MadamPam คะทำไมอะคะทำไมต้อง shading หนักมากเฉดจมูกหนักมากเฉดแก้มจนหน้าไหม้ขนาดนี้เออเฉดให้ทักอะค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ทักเนี่ยเดี๋ยวคนจำไม่ได้ <laughs> เฉดอย่างไรให้ชาวบ้านเขาทักนะคะทักไม่พออีสัตว์ด่ายันหน้ากูเลยนะคะอ่ะดูนะคะจะได้เป็นกรณีพิเศษเลยค่ะไปที่ไหนคนก็จำได้เพราะอะไรหน้าไหม้ <laughs> อ่ะเอาละค่ะตอนนี้เราจะมาใช้ถาดนี้ในราคาที่เราได้มาใน ราคาเท่าไหร่แล้ววะหกสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้าบาทเออประมาณนั้นนะคะเราจะมาใช้สีเนื้อแมตต์ก่อนหลายคนก็บอกว่า MadamPam เนี่ยแต่งหน้าเนี่ยก็ลุคเดิมๆนะคะสีเดิมๆก็เดิมๆนั่นแหละค่ะเดิมๆเนี่ยเดินตามถนนเนี่ยหมาไม่เห่าแต่ถ้าอยากแต่งให้หมาเห่าเนี่ยก็แปลกๆได้นะคะสวยๆไม่ได้แดกแปลกๆได้แดกเหรอคะ <laughs> นะคะเอาทาไปค่ะใช้สีส้มนะคะทาไปแต่เราจะสังเกตได้ว่าสีมันจะเพี้ยนนิดนึงนะด้วยความรู้สึกนะเนี่ยพอทาไปพอถูถูถูไปมันก็จะเริ่มม่วงๆแบบมันเป็นเป็นแบบสีช้ำๆเน่าๆอ่ะทริคก็คือการกดนะคะกดอย่าถูค่ะพอถูแล้วกลายเป็นสีเน่าทันที นะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย MadamPam ก็เปิดแอร์ลบสามองศาค่ะเพราะอะไรคะจะได้เนื้อไม่เน่านะคะเออสีมันก็เพี้ยนเพี้ยนอยู่นิดนึง นะคะอ่ะตาล่างนิดนึงอ่าอืม ก็ได้อยู่นะได้อยู่คือสวยนะคะ อ่าและหลังจากนั้นนะคะเรามาใช้สีทองนะคะที่เป็นเบสเนี่ยเอาแต้มหัวตานิดนึงนะคะวันนี้เนี่ย <laughs> เราไม่กล้าค่ะไม่กล้าแต่งหน้าสีเขียวสีฟ้านะคะเพราะว่าถ้าหลากหลายสีมากนักเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใช่กินนารีแล้วล่ะเป็นไก่ชน <laughs> นะคะก็เอาสีเหลืองแต้มหัวตานิดนึงนะคะเราจะได้รู้สึกว่าเออมีความแบบว่าสีสันนิดนึงนะคะสรุปพอทาสีเหลืองปุ๊บอ้าวเป็นนกขมิ้นเหรอคะ MadamPam ไม่ใช่นะคะเดี๋ยวถาดนี้มันไม่มีสีเหลืองนะอ่ะเรามาดูถาดนี้สีเหลืองเมื่อกี้ไงปาดแล้วสะใจจ้ะเหลืองเหลืองอ๋อยเหลืองชิบหายเหลืองดีซ่านนะคะขอเรียกว่าสีเหลืองโทนดีซ่าน อ่าคุณภาพเทียบเท่า Super Shade เลยนะจ๊ะ ก็โอเคนะคะนางกินนารีค่ะแต่งไปแต่งมาก็กลายเป็นช็อกโกแลตค่ะ <laughs> กินนารีกับช็อกโกแลตมีเส้นบางๆข้างๆกันนิดนึงอ่าแต่งไป อืม MadamPam คะอย่าง MadamPam เรียกว่ากินนารีได้เหรอคะเพราะ MadamPam เป็นตุ๊ด อ่าอีนี่อธิบายยังไงดีวะเนี่ยอ่ะและต่อจากนั้นนะคะเราก็มาใช้สี อะมโนนิดนึงอ่ะให้เป็นสีแดงนะคะเพราะปีกเราเนี่ยมีสีแดงผสมอยู่นะคะอ่ะแต้มไปที่หางตาค่ะแล้วก็ขยี้งัดเบ้าขึ้นมาค่ะนิดนึงคำว่านิดนึงของ MadamPam คือได้อีกนะคะอ่ะยัดไปได้อีกได้อีกค่ะฟาดไปให้แรงค่ะอ่ะเพราะอะไรคะเผื่ออ่อนนะคะอืมพระสุทนต้องเห็นแล้วตกใจเพราะอะไรคะ <laughs> งานไฟไหม้ตานี่แดงเถือกมาเลยนะคะอ่ะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าตัวกินนอนเนี่ยกินนอนกินนาราเขาบอกว่าเป็นผู้ชายใช่ปะและกินนารีก็คือผู้หญิง แล้ว MadamPam เป็นกระเป็นกระเทยจะเรียกว่าตัวอะไรดีล่ะกินแล้วค่ะ <laughs> ถามว่าเรียกว่าอะไรคะ ตัวกินแล้วค่ะ <laughs> เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะอ่าชะนีถ้าเป็นผู้หญิง <laughs> ถ้าเป็นผู้หญิงเรียกกินนารีถ้าเป็นผู้ชายเรียกว่ากินนอน ถ้าเป็นกระเทยเรียกว่ากินแล้วค่ะ <laughs> นะคะเอาละค่ะและต่อจากนั้นนะคะ เรามาใช้สีทองกันในถาดนี้นะคะ แต้มทับไปที่สีเหลืองที่หัวตาค่ะ ผสมผสมผสมกันนิดนึงให้แบบว่าเป็นสีทองนะคะ สีทองของกินนารีนะคะ อันนี้กินแล้วค่ะ <laughs> กินอะไรคะ กินไก่ดิบค่ะ อ่ะดูนะคะ ส่วนการรีวิวเนี่ยเราจะบอกว่าสีเนี่ยสี matte ค่อนข้างเกลี่ยยาก แต่สีที่เป็นเงาเงาเนี่ยก็เกาะอยู่นะคะ อ่ะโอเคอยู่สวย อืมอ่ะแล้วหลังจากนั้นค่ะ เรามาใช้สีนี่เลยค่ะ สีโทนส้มแดงที่เป็นกากเพชรเนี่ย แนะนำว่าให้ใช้นิ้วมือนะคะ เพราะอะไรคะนิ้วตีนไม่น่าจะถนัดนะคะอาทาไปที่เปลือกตาค่ะ สวยอยู่ สวยอยู่อีกแล้วนะคะ อยู่ไหนคะ อยู่ตรงนี้แหละค่ะ อ่าแต่งยังไงคะ MadamPam คะแต่งให้ปังนะคะ อ่ากินแล้วค่ะ เออ อ่าและหลังจากนั้นนะคะ เพื่อป้องกันการแพ้นะคะ เราไม่กล้าที่จะแนะนำว่าอะไรที่มันอยู่ใกล้ดวงตานะคะ แนะนำว่าให้ใช้แบบว่าสีน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ก็ให้ใช้ที่มันมีแบรนด์นิดหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นซิวาน่าหรือ โอ ดี บี โอ อันนี้ MadamPam ใช้ Essence นะคะ Essence น้ำยาปรับผ้านุ่มเหรอคะ MadamPam ไม่ใช่ <laughs> ยี่ห้อ Essence นะคะ อ่ะลองเดินเข้าไปดูใน Eve and Boy ดูนะคะ ว่ายังขายอยู่หรือเปล่า ถ้ายังไม่ขายแสดงว่าเจ๊งแล้วนะคะ อันนี้แฟนคลับส่งมาให้นะคะ อ่ะทาไปค่ะ อ่ะอันนี้เขียนใต้ตา อ่ะเขียนบนตาค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่อยใช้สีเข้มเนี่ย blend เข้าไปนะคะ อ่ะทาไปค่ะ อันนี้เป็นสีน้ำตาลเข้ม เพราะอะไรคะ อ่ากินนาลีกินแล้วแล้วก็กะหรี่ <laughs> ช็อกกะลีนะคะ อยู่ใกล้กันนิดเดียวนะคะอ่ะแต้มไปค่ะ แต่งไปก่อนค่ะ เพราะอะไรคะ เดี๋ยวอ่อนเองนะคะ หน้าหนาวแล้วนะคะ MadamPam ไม่คิดจะหนาวเขาบ้างเหรอคะไม่หนาวเหมือนเดิม ร้อน เอาละค่ะ ถ้าเกิดว่าในกรณีที่จริง ๆ ปกติเราจะทาสีดำนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาใช้สีม่วง เข้มๆดำๆนิดนึงนะคะ มาทาใต้ตานะคะ แล้วก็เปลือกตาบนนิดนึง เพราะว่าบางทีเนี่ยลองเปลี่ยนสีบ้างเล็กน้อยถึงปานกลาง เราก็จะเปลี่ยนอารมณ์ของการแต่งหน้าได้อีกนะคะอ่ะแต้มไปค่ะอืมใช้ได้อ่ะทาทับไปค่ะ เราก็จะได้สีม่วงเข้ม ก็ตีว่าเป็นประมาณสีเปลือกมังคุดนะคะ อ่ะดูอย่างนี้ เออก็สวยดี สวยอีกนะคะ สวยได้อีกค่ะ แต้มไปอีกค่ะ แต่งไปก่อนค่ะ เดี๋ยวอ่อนเองนะคะ เออ อ่ะเอาละค่ะและหลังจากนั้นเราก็เขียนอายไลเนอร์นะคะให้เส้นหนาแล้วก็คมนิดหนึ่งเพราะว่าถ้าจะเป็นนางรำหรือว่าจะถือป้ายเนี่ยตาเราต้องคมถูกไหมคะส่วนขนตาเนี่ยจะติดหนาหรือติดบางก็แล้วแต่ค่ะเอาที่สบายใจเลยนะคะเดี๋ยวเราจะข้ามขั้นไปเขียนคิ้วเนี่ยต้องสอนให้เขียนอีกไหมไม่ต้องสอนเนาะโอเค นะคะเพื่อที่ว่าคลิปเราจะได้สั้นลงสั้นลงนิดนึงบางทีเนี่ย MadamPam เนี่ยเคยโดนแกงมาบอกว่าเนี่ย MadamPam มาแต่งหน้าให้เขียวมากเลยนะคะน้องๆขา อดีตคืออดีตค่ะอย่าไปจำ <laughs> สามร้อยห้าร้อยอย่าไปจำค่ะรองพื้นแค่ขวดเดียวนะคะ MadamPam ก็เคยพลาดมาก่อนนะคะทุกคนขาบางทีเนี่ยส่งรูปมาแบล็กเมย์บอกว่าเนี่ยรูป MadamPam ตอนแต่งหน้าสมัยก่อนเคยแต่งหน้ากับ MadamPam ด้วยเขียวปัดเลยค่ะ <laughs> อายนะคะ เอาล่ะราคานี้เนี่ยพอเราเห็นสีสีหนึ่งมันก็สวยดีนะเราก็เลยคิดว่าจะใช้สีน้ำตาลแดงๆเนี่ยลองมาเขียนหัวคิ้วดูนะคะเพราะว่าหลายคนเนี่ยก็พลาดกับคิ้วทื่อๆสักกระเบือกันมาเยอะแล้วนะคะเราก็ใช้สีแดงๆเนี่ยเขียนหัวคิ้วไปก่อนแล้วก็ปัดให้ฟุ้งนะคะด้วยแปรงขนมวยช้างมันมอสค่ะหกชิ้นเก้าร้อยบาทดีงามพระรามแปดค่ะ แม่ๆทั้งหลายนะคะดูไว้นะคะบางทีเนี่ยแต่งหน้าลำกองยงกองยาวแต่งหน้าลุคนี้ก็ได้นะคะลุกขึ้นมาแต่งค่ะแม่ขาอย่าได้หยุดค่ะ อืมความสวยมันรอไม่ได้พระฉันเพลก็รอไม่ได้เช่นเดียวกันค่ะ <laughs> อ่านี่คือเทคนิคนะคะที่จะเขียนคิ้วให้สวยหัวคิ้วจะได้ฟุ้งนะคะเราจะได้อยู่ในอุทยานสวนป่าหิมพานต์ <laughs> ไม่ใช่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ตามเซเว่นนะคะอ่าเราจะต้องสวยเลอค่าด้วยดินสอห้าสิบบาทนะคะจะเชื่อมโยงกันต่อไปเลยค่ะดินสอนะคะกรุณาเหล่าด้วยนะคะเพราะเป็นบาดทะยักกันไปหมดแล้วนะคะสาวๆทั้งหลายอ่ะดูเขียนคิ้วให้คมให้สวยและแม่ๆทั้งหลายที่งกนะคะไม่ยอมไปจ้างช่างแต่งหน้า <laughs> ก็แต่งหน้าให้ลูกก็นี่แหละค่ะตามแบบนี้เลยนะคะอ่านี่ใช้ใช้ฝุ่นเนี่ยลงที่หัวคิ้วแล้วหางคิ้วเนี่ยใช้ดินสออย่างนี้นะคะจะได้ปังๆแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยค่อยใช้ฝุ่นสีเข้มเนี่ยลงทับไปมันจะได้ดูง่ายขึ้นแล้วก็สวยขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ อ่าเอาละค่ะและต่อจากนั้นนะคะเราก็จะมาทาลิปสติกกันอ่ะดูใกล้ๆอ่ะดูใกล้ๆตอนนี้เนี่ยเราติดขนตาเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยทาตาเป็นแบบว่าโทนเหลืองๆนิดนึงนะคะเพราะบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าทาสีเขียวสีฟ้าสีม่วงเนี่ย เดี๋ยวจะกลายเป็นไก่ชนนะคะพักก่อนอะไรอย่างนี้เรามาใช้ลิปสติกเนื้อ velvet นะคะซึ่งเป็นเนื้อ matte นะคะคนแก่ๆอย่างเราเนี่ยทาเนี่ยเหมาะมากค่ะ เพราะแม่ๆทั้งหลายเนี่ย บางทีเนี่ยเราก็เข้าใจนะคะว่าอยากจะประหยัดนะคะ อยากจะแต่งหน้าให้ลูกเอง อยากจะให้ลูกสวยเองนะคะ ประหยัดค่ะ ประหยัดไปประหยัดมา ไปซื้อเครื่องสำอางเคาน์เตอร์แบรนด์ สรุปทำไปทำมา <laughs> หมดไปเป็นหมื่นนะคะ ดังนั้นไปจ้างเถอะค่ะพันห้าจบรู้เรื่อง MadamPam คะและกินนารีเนี่ยเขาชอบเล่นน้ำใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ กินนารีชอบเล่นน้ำค่ะ แต่ MadamPam เนี่ยลากไปกินในน้ำค่ะ <laughs> อาฮายค่ะ วันนี้เราทาลิปสติกสีเข้มนิดนึงนะจะได้ขาวๆผ่องๆอ่าอ่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยใช้สีชมพูโอ้นี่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  Bobbi Brown สีชมพู Shocking Pink หรือแถวบ้านเราหรือแถวอุบล เรียกว่าสีบานเย็น <laughs> ทายค่ะ เอ้ยสวยมาก ตัดกับฟันสีเหลือง <laughs> งามอีหลี อ่า เห็นไหม MadamPam คะแก้มเนี่ย สีส้มแต่ปากชมพูแดง work ไหมคะ ไม่น่าจะ work นะคะ เดี๋ยวขอหาสีส้มทาทับอีกทีหนึ่งนะคะอ่าตอนนี้นะคะ เรามาเจอสีส้มแล้วนะคะ เราใช้ของแบรนด์มีซาเน่นะคะ หรือมีเสน่ห์นั่นเอง ซึ่งเราเคยเอาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอืมแป้งรองพื้นอะไรอย่างเงี้ย คือในตลับเดียวนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะ balm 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 อะไรวะ เออ balm <laughs> balm sealer เออ ทาไปจบสวยเลยนะคะ อ่ะแล้วก็จะมาใช้ลิปสติกของแบรนด์นี้ค่ะไอเอ้ย สีสวยโยอืม เข้ากันเลยกับสีแก้ม อ่า ใช้ก็การเกลี่ยนิดนึง เพราะอะไรคะ จะได้กลมกลืนนะคะ นี่คือเคล็ดลับความติดทนนะคะ เพราะว่าเราทาหนามากนะคะ แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยเติม gloss หรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดในกรณีที่คุณรู้สึกว่าปากมันแห้งมากเลยแม่นะคะ นะคะ นางมโนราของเราจะหัวล้านไม่ได้ <laughs> เราก็มาใช้ค่ะหนึ่งชิ้นสามร้อยบาท แต้มหัวล้านไปเลยค่ะ ไม่ว่าลูกผมจะดกหรือว่าจะดำหรือว่าจะน้อยยังไงก็แล้วแต่ขอบอกไว้เลยว่า แต้มไปเลยค่ะ แต้มไปก่อนค่ะกันหลุดค่ะกันเหงื่อกันฝนกันแดดค่ะ ลุยน้ำลุยฝนลุยบนบกในน้ำอะไรอย่างเงี้ย ได้หมดค่ะ แต่ถ้าลุยไฟเนี่ย มโนราลุยไฟไม่น่าจะรอดนะคะ ไม่เกรียมนะคะ เป็นไก่ย่างนิตยาเลย <laughs> อีMadamPam เป็นไก่ย่างนิตยานะคะอ่ะ นี่ดูนะคะ ถ้าไม่ไก่ชนก็ไก่ย่างนิตยามีอยู่สองอย่างอ่ะเป๊ะไหมเป๊ะเวอร์อ่า เอาละค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะต้องกราบสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขสมปรารถนา Happy New Year นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบอกไว้เลย MadamPam สวยได้คุณก็ต้องสวยได้ MadamPam <laughs> รำได้คุณก็ต้องรำได้ใส่ปีกใส่หางพร้อมเหินแล้วค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะจุ๊บๆรักทุกคนนะคะ